วันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จจากพระตำหนักที่ประทับแรม ค่ายทหารกองพลที่ 6 เพื่อไปประทับรถไฟพระที่นั่งขบวนพิเศษ ณ สถานีรถไฟอุบลราชธานี บริเวณสถานีรถไฟอุบลราชธานี มีกองเกียรติยศ ทหาร ตำรวจ ลูกเสือ และมีข้าราชการ พ่อค้า นักเรียน และประชาชนมาส่งเสด็จอย่างเนืองแน่น ขบวนรถไฟพระที่นั่ง เคลื่อนออกจากสถานีรถไฟอุบลราชธานี เวลา 9 นาฬิกา ท่ามกลางเสียงชัยโย และเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ขบวนรถไฟพระที่นั่ง ถึงสถานีรถไฟกันทรารม รถไฟพระที่นั่ง หยุด 3 นาที เพื่อให้ราษฎรที่มาคอยรับเสด็จ บริเวณสถานีรถไฟ ได้มีโอกาสชมพระบารมี พระยารามราชภักดี ปลัดกระทรวงมหาดไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลเชิญเสด็จ พระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ ขบวนรถไฟพระที่นั่ง ถึงสถานีรถไฟศรีสะเกษเวลา 10:33 น.บริเวณสถานีรถไฟ มีกองเกียรติยศ และวงดุริยางค์ตำรวจ ลูกเสือ และมีราษฎร นักเรียน มารอเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จลงจากรถไฟพระที่นั่ง ภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษทูลเกล้าถวายช่อดอกไม้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จากนั้นทั้งสองพระองค์ได้เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงเรียนสตรีประจำจังหวัด หรือโรงเรียนสตรีสิริเกศในปัจจุบัน เพื่อทอดพระเนตรหอประชุมของโรงเรียน ซึ่งพระองค์ได้มอบภาพยนตร์ส่วนพระองค์ เพื่อหาทุนในการก่อสร้าง และทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบอีก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับบนพระราชอาสน์ในหอประชุม ครูใหญ่โรงเรียนสตรีประจำจังหวัด ทูลเกล้าถวายของ และรับพระราชทานเหรียญที่ระลึก จากนั้นทั้งสองพระองค์จึงได้เสด็จไปยังบริเวณศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีราษฎรรอเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น ทรงประทับบนพระราชอาสน์หน้ามุขศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายกิติยทการี ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระปรมาภิไธยไว้ในสมุดเยี่ยมของจังหวัด เพื่อไว้เป็นที่เคารพและสักการะ ในการนี้นายห่วง หงสมบัติ ได้ทูลเกล้าถวายช้างเพศผู้อายุประมาณ 6 ปี ชื่อพลายสมนึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานกระแสพระราชดำรัสความว่า
ได้ทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎรในจังหวัดศรีสะเกษว่า ได้รับอุปสรรคนานาประการในการทำมาหากิน รู้สึกเป็นห่วง และขอให้ทุกคนมีความมานะบากบั่นในการเลี้ยงชีพ และจะได้ขอให้รัฐบาลเพิ่มความช่วยเหลือให้มากขึ้น
และพระราชทานพรว่า
ต่อแต่นี้ไป ขอให้ความแร้นแค้นจงสูญสลายจากไปจนหมดสิ้น
จากนั้นจึงได้เสด็จลงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ มีราษฎรจำนวนมากทูลเกล้าถวายผ้าไหม ผ้าซิ่น ผ้าสโลง ผ้าขาวม้า และผ้าสบาย นอกจากนี้ยังมีสิ่งของอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก แล้วทั้งสองพระองค์ทรงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จไปยังสถานีรถไฟ เพื่อประทับรถไฟพระที่นั่งไปยังจังหวัดสุรินทร์ เวลา 12:20 น.ขบวนรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงแย้มที่พระแกลวรถไฟพระที่นั่ง ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทรงโบกพระหัตถ์แก่ฝูงชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก รถไฟพระที่นั่งหยุดที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย 3 นาที เพื่อให้บรรดาข้าราชการ ประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณสถานีรถไฟได้ชมพระบารมี จากนั้นขบวนรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนผ่านลำห้วยทับทันเข้าสู่เขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติในจังหวัดศรีสะเกษ